เสียงในเกมแม่งจะเข้าหรือไป
เข้าดังจัดเลย
ใช่ปะเข้ามา
อืม ดังดังด้วย
แบนซิป เจแบนซิป ยังเข้าอยู่ไหม ไม่เข้าแล้วไอ้สัตว์กูปิดไปแล้ว
อันเนี้ย
วันเดือนปีเธอ
แบนโอเมน
มันจะเล่นลิเตอร์ จะแบนลิเตอร์ แล้วได้ดีแลกตัวใหม่ มันแบนตัวใหม่ปะลี
แบน ออโต้แบนลูอี้โทน
ดีแลกเหรอพี่
ไม่ แบนฟอร์ลินไป
มาดู
เหลืองปะ
ไม่ใช่มิก ชื่อไมโครโฟน
ไมโครโฟน อยู่ตรงไหน
เราได้ดีแลกกับ ตัวหนึ่ง
มันจะมี ไมโครโฟน
สวย
เห็นป่ะ
อ่า
ตอนที่คุณพูดมันจะมีแบบเส้น แบบเสียงอ่ะ
อ่า
เออไปกดตรงนั้นกดที่ฟันเฟืองแล้วก็ไปเปิดที่ฟิลเตอร์
เออ ก็กลับไปทางไหนซ้ายขวา
เอาดีแลกลัมเบอร์มาก่อน
เสร็จปุ๊บ
ไปเอาเลย
มันเลือก มันก็เลือกเรน
บวกเลือกเกณฑ์
อืม
เป็นสอง
อะไรเป็นสองพี่
ปีนั่นไง
ชื่อ
เกรนนะเกรนนะ
GAIN เลือกแล้ว
เออ ก็เลยเป็นสองอันนี้ปรับแบบนี้นะ
สอง 2.0ใช่ไหมพี่
ลิเตอร์ออฟแหละ
กดบวก
100 เปอร์
เออ กดบวกเพิ่มไปกันเลย
เอาอะไรแครี่หรือออฟ
ซับเปชั่น ออกเล่น
ต้องออฟก่อนวะ
เฮ้ยน้อย
มี
น้อยจะ
ยีน่า
แล้วอ่ะ
บิโป้คิวกอดยีน่าใช่ไหม
อายีน่า ยีน่ายีน่า
-22
แบน
ถ้างั้นก็
พิกซี่
เขาขาดเมด เมดกับป่า
ใช่ไหม
ร้อยเกต
แป๊บแป๊บ
ร้อยเจ็ด
พี่บอกไว้ก่อนมันจะจี้เมดหรือป่าจะได้เลือกถูกว่าแอดหรือเมด
พีจีนี่มัน
ร้อยเจ็ด
โค้ดเป็น-3
แบนเพนเพนเพน สวย
อยู่
เกต โค้ดเป็น-30ก็เป็นเท่าไหร่นะ17
เอาวิ่งไป
แฮชแท็กพวกนี้พี่แฮชแท็กพา
แม่งจะเล่นลูก หัวใส มึงหัวใสแล้วไอ้สัตว์ แม่งเลยหัวใสดีนัก
ปกติ
มีอะไรส่งบอกด้วยนะ
ที่
ดังขึ้นไหมทุกคนบอกมาดิดังขึ้นไหม
ไอ้ยังเสือกมีนี่กันหมดเลย เฮ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ ไอ้ตาแม่งลัมเบอร์มีเหรียญหมดเลยวะ
ไปกดแรงกับเพื่อนพี่ ดัน
อันนี้คือดังดังมากเลยอ่ะ
เอาลัมเบอร์ไปดันเพื่อนขึ้นกอ
ไม่
เราดู
อยู่ในดิส
ออฟแบกอยู่
อยู่ในดิส
เดี๋ยวนะ ตัวไหนที่สู้ลูบูได้อีกวะมึงเล่นตัวไหนเป็นบ้างไอ้ตัด กูจะเอาไอ้นี่ไปเจอ
ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลย
จะหมดนะ
เช็ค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 
ถ้าดังกว่าเดิมอ่ะดังกว่าตอนแรกอ่ะเริ่มแล้ว
เอาม้าไปชนได้ไหมหรือว่าเอามอทอสดีวะ
เอ้ยมาไหวนะพี่
เล่นม้าเป็นปะ
ชนอะไรพี่
เนี่ย
ชนลิกเตอร์เหรอ
ชน ลิเตอร์
แต่มันควร
ได้ได้พี่ได้
ไม่คือ
ในประมาณ1-2
เดี๋ยวจะให้ไปเกี่ยวเกี่ยวข้างหลังเนี่ย
ไอ้กายมันปรับ
ม้าดีกว่า
แล้วผมถามว่า
ม้าหรือฉีวะฉีเล่นเป็นปะ
ได้หมดเลยพี่พี่จะเอาตัวไหนพี่เลือกมาเลย
เออ
ฉี่นี่พี่จะเอาสายอะไรอ่ะจะเอา damage หรือว่า
ไม่เอา
บวกกึ่งแทง
กึ่งแทงหน่อยกึ่งแทงหน่อยเพราะว่าเอามาคำ
ได้ได้
เดี๋ยวนี้กูให้จะให้ไอ้เจลวง
อ๋อจะให้ผมเล่นเดียกป่ะ
ใช่แล้วเอสุกลาง
ไอ้เหี้ย เหี้ยมึงฟาร์มทั้งชาติเลยกูว่า
ประมาณ10 นาทีเหรอพี่
เดี๋ยวผมช่วย
ออก ออกเว็บแรกไปเลยดิตีป้อมแตกแล้วมั้งกูว่า
มันทำเพื่อให้
โอ้พี่แม่ง
กับเวลาเราพูดปกติอ่ะมันจะเสียง
คิว โอ้
ฟินิกซ์ไหม
ว่ามันจะ
สวย
โทรศัพท์
แบนเกิดป่ะน่ะ ผมลืม ไม่มาในกลุ่มเออ
ไม่แบนวะ แบนวะ กูก็ไม่อ่านไลน์กลุ่มไอ้เหี้ย
ลืมมา
เอา
เออเออ กูไม่อ่านไลน์กลุ่มสัตว์ เพิ่งตื่น รู้เรื่องรู้ราว
น้องเขา แต่ปรากฏน้องเขา เปิดใช่ไหมเขาก็จะ
ไหนขอใช้พลังแฝงใหม่หน่อยสิ โหดเป้า
เลิกซับไงครับ เครื่องหมายตกใจแล้วก็อ่านฟัง
ตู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  ตูตู
เดสโกเรา สองแครี่ตัวล้วงหนึ่ง
ตายยังเครียด
เข้ามาโดนโล่ดีแหละก็จบแล้วสอง carry อะที่เหลือก็แค่ลิกเตอร์ ต้องพยายามอย่าให้ลิกเตอร์เข้ามาหาไอมอน สองคนพวกมึงก็ทำหน้าที่ไป เอาใครสักคนอะคาฟินี่กับไป
ใครสักคน
ใช่มาร์คตัวเดียวกันอะ คาฟินี่กับลินดิสอะมาร์คลินดิสก็ดีอะลินดิสตายไปก็จบ
โอเค น่าจะง่ายกว่า
เป็นดีรักอ่ะดีรักทำง่ายดินดิสอ่ะ
คาเฟ่น่าจะยาก
มาร์คตัว เดี๋ยวพี่จะเล่นข้างหลังเดี๋ยวเล่นกันไอมอนกับอันนี้ เพราะมันมีลิกเตอร์ตัวเดียว
เฮ้ย ผมที่ปัญหาให้คุณกับคุณ
เกมไปดังจังวะ
ต้องเคลียร์ด้วยนะคุณพูดนี้ผม
ของพี่เนี่ยเลยวะไอ้สัส
ผมปิดไปแล้ว
ไม่เคยกระซิบปัญหาใครนะครับ
เฮ้ยของไม่ใช่ของผมพี่รอก่อน
ใช่ เฮ้ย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 
ผมไม่ไปผมไม่เข้าแล้วผมไม่เข้าแล้ว
เออลิกเตอร์แม่งรู้งานแต่ ขวาบานเลยวะ
เขาขึ้นบนนะ
มันหาย
วิกเตอร์ลงล่าง
มาแล้ว
ผมปิดได้นะผมซองแล้ว
มันกวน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 
ผมซองแล้ว
มาดิดิเข้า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 ปิดปิด อย่าให้มันออกนะ เอาคิกซี่อะเอาคิกซี่อะอย่าให้มันออกพี่เรารับอยู่
เฮ้ยคิกซี่ฟิกคิกซี่ฟิก
โดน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 กูโดนกูโดนโดน
ตอนไหนก็ตาย
คิกซี่โดนคิกซี่โดน ตายวะมอนเอาเลยสวย
เอาได้หมดแล้วได้หมด
ต่อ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 แทงเลยมาตามมาตามมา ตามมาตามมา
โอ้ไอ้เหี้ยมันตามพอดี
ได้ปะ อีกทีหนึ่งสวย
เลดได้เลดไม่ได้นี่หว่าไม่ได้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 
พอแล้วนะพอแล้วนะมันปามจะมาเลนนะไม่ไม่ไม่ปามจะมาเลน
วิกเตอร์มา วิกเตอร์ไปแล้ว ขอเคลียร์บนด้วยนะครับ
มาเลยพี่มาเลย
ได้ยินเสียงในเกมกูวะเนี่ยกูว่า
กบมา
ลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์เข้ากลางนะพี่ระวังลิกเตอร์กลางนะเดี๋ยวผมดูแดงให้ก่อน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไปครับ
เดี๋ยวผมเปิดปุ่มให้ก็ได้
ไม่ป่ามันจบแล้วป่ามัน
เฮ้ยลิกเตอร์คุมอาซ้ายป่ะ
ป่าจบนป่าจบบน
ซ้ายซ้าย
มันจะสลับเหรอ
ไม่เอา ไม่ไม่ไม่
ป่า
ไม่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 
เขามาดักผม
สวย
เนี่ยเดี๋ยวต้องมานั่งเคลียร์ประเด็นกับบาสอีกตอนเนี้ย
โอ้ยเหยียบตัวนี้วะ
ยัง ยัง ยังไม่สี่ยังผลักไม่ได้ เออ
คิกซี่มันเวล2อยู่วะ ตรงข้างหน้าพี่เนี่ย
กบลงล่างนะกบลงล่าง
คาเฟ่ลงคาเฟ่ลงกลางคาเฟ่ลงกลาง
เห็นละ กูรอดักอยู่กบมันกับคิกซี่อยู่นะครับพี่เห็นปะ
นี่เรนดิสก็อยู่
นี่อยู่พุ่งข้างหน้านี่
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เลข 3เฮ้ย
เอ้ยมันกักผมเลย
โดนโดนโดน
เอาไปดิมือ
เจ็บปะ
เฮ้ยพี่ตั้ม
เฮ้ยพี่ผมมาเนี่ยพี่ผมมาพี่ผมมา
ได้ พี่รับ carry หน่อยพี่รับ
เล่นได้นะเล่นได้เล่นได้เล่นได้
ก็ให้เขาแหลมจัด 5วิมีตัน
ยังไม่สี่ยังไม่สี่พี่ยังไม่สี่พี่
5วิผมมีตัน
แม่งก่อนเล็กวนตีกูอยู่เอากบอะกบอะเห็นปะเห็นปะเอาดิเจกบอะเออเอาเลย เล่นกบก่อนก็ได้สวย
โอ้โห
เรนดิสไม่ได้อยู่ในผม
โอ้โหตายอย่างเงี้ย
ไม่ได้ว่ะ เป็นเด็กอยู่ไกลพี่
ได้ไม่ได้
โทษพี่แม่ง
ไม่ได้
แต่เมจเราไม่เสถียร
ยังไม่สี่พี่รอก่อน
เจ็บจัดเลย3 ที
กันได้กันได้เขาขึ้นบนแล้วนะ
นั่นเลย ฟ้าแดง
มังกรปะเนี่ย
ลากบัวออกยังอ่ะ
มังกรมังกร
เดี๋ยวผมลากมังกรออก
นั่นอะไรบอก
เขาเอาปะ
พลาดเองเมื่อกี้ไม่มีฟิกเกอร์แต่แม่งเล่น
ไม่ได้เอาไม่ได้เอา ผมลากออกไปรอบนึงพี่
ลิกเตอร์ขึ้นกลางนะพี่ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
โอเคโอเคได้กลับอ่ะ
หายหมดนะบนหาย คิซี่กับเอคาเฟ่
มันรีบัฟมันกลับไปรีบัฟ โอ้โหเหี้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เยอะเยอะจัดไอ้สัตว์โอ้โหไม่ได้ตาย
กบตาวะ เมืองเบิร์ก
พลาดพลาด โอ้โหยังออกไม่ได้มันล้วงต้องถอยวะ
เฮ้ยสวย ผมไปบนไม่ได้นะ
เออมันกักเอ
เฮ้ยกำลังไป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 ้
ย
โอ้โห
โอ้โหเจวับใกล้เกิน
แม่ง
ช่วยบอลหน่อยดิช่วยบอลหน่อยดิ
โทษโทษโทษพี่
ไปอยู่ไปอยู่
ไปไปไป
โดนกลางไปเนี่ย
ไม่ต้องวับใกล้นะเจวับไกลก็ได้รีดิมันตามทันพยายามดู map ตัวเองไว้ดีอ่ะมึงดู
โทษ
map เล็กไปเมื่อกี้ มัวแต่ดูตัวอื่นอยู่
ลิกเตอร์หายนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่โดน ตัว
ดมรับ ผมกลางได้นะ
ยี่หน้ามา
ulti อีก10 วิครับ
เรียนที่อยู่นี่พี่
โอ้โหลินดิสเองเฝ้ามา ต้องเคลียร์แล้วเดินไปเล่นบนแล้ววะ
โอเค
ลิกเตอร์เคลียร์ไวกว่าผมนะ
ใจห้อง มันมีเฝ้านะอย่าวางนะกบเฝ้าอยู่
โอเคเฮ้ยเรนดิสมาเรนดิสมา
แค่กูลินดิสมันให้ไกลๆ
ลิกเตอร์ขึ้นกลางนะพี่
ขวาขวา
ผมต้องเคลียร์กลางนะ
ลิกเตอร์ป่าขวาลิกเตอร์ป่าขวา
โดนโป๊กจับตัว
3 วิมีตันพี่
ระวังลิกเตอร์ป่าขวานะ
ต้องรอเดี๋ยวต้องขวาให้อ่ะ
เดี๋ยวผมเปิดให้
เฮ้ย
มันขึ้นหมดแล้วพี่
ได้ปะ
เรนดิสเรนดิสโฟกัสเรนดิส
เฮ้ยลินดิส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 โดนเอาลินดิสลินดิสก่อนลินดิสก่อนลินโดนลินโดนเอาลินดิสก่อนลินดิสก่อน
ตั้มตั้มโดนอ่ะ
เรนดิสตายเรน
ลินดิสก่อน
แตกแตกแตกครับแตกครับ
ดิสตาย
สวยสวยสวย
เฮ้ยบูขึ้นวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คาเฟ่คาเฟ่เจ็บคาเฟ่ครึ่งหลอด
เล่นมันได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยรับเพื่อนหน่อย
ลินดิสระวัง ไม่ได้ปะ
ผมครึ่งหลอดนะคีซี่มานะคีซี่ยังติดไปแล้ว
ออก
ใส่ได้นะ
เล่นได้ปะมอน
คาเฟ่ลงคาเฟ่ลงก่อน
คิกซี่มามอนคิกซี่มาไป
เฮ้ยพี่
คีซี่ตายปะเนี่ย
ตายตายตายดิ
เอ้ยไม่ตายไม่ตาย
คาเฟ่ไปพี่
โอ้ไม่ตายทีเดียว
ไม่ไหวไม่ไหว
ปล่อยปล่อยพอละ
โอเค
โอ้คาเฟนี่มา
โอ้ยิงกันตีโดนกูด้วย
เจ๋ยไม่ได้การอันติเมื่อกี้โทษ
ลินดิสมันอยู่มังกรเล็กอะเราก็ กลางอัดเลยเมื่อกี้
อืม
มันตรงนั้นอะถ้ากลางอัดลินดิสมันไม่กล้าเข้ามา
ใช่
เมื่อกี้แม่กลางอัด
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
วิ่งก่อนไงกลัวเสียโพไง เมื่อกี้วิ่งมาจากข้างๆอะมันไม่ได้เติมจากข้างหลังอะ
ทำไม่ทำ
ยังไม่ใช่
อยู่บนอยู่บน
มันคุม ลินดิสเราเลสอยู่อะระวังขึ้นมันขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วมันขึ้นบนแล้วมันขึ้นบนแล้ว
ไอพี่คาเฟ่พี่ครับพี่ เดี๋ยวพี่ถอยแล้ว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 
รอเคลียร์กลางเดี๋ยวพี่ไปเติมอยู่ไอ้ป้อมไว้ก่อนอย่าเสียเลือดอะ
เฮ้ยเวลาไป
ลิกเตอร์ขึ้นกลางนะพี่ลิกเตอร์
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวนะผมไม่ไหวนะผมไม่ไหว
ป่าขวาป่าขวา
เอามาสี่ตัวหมดสี่ตัว
ต้องปิดแล้วว่ะ ต้องปิดมันแล้วเฮ้ยเหี้ย
มา เอ้าเห็นคู่ด้วย
เหี้ยแตก
คาเฟ่ไม่มีสปินคาเฟ่
กบมาพี่กบมา
เฮ้ยผมไม่เป็นเสียงรายการ เองเลย
โอ้เสียป้อมเปล่า
ลิกเตอร์ขึ้นบนนะพี่
มันต้องสลับอยู่แล้วมันไม่ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเอาล่างเอาล่างอย่างงี้อย่างงี้ทำล่างอย่างงี้ทำล่างเอาดิพี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
ไปเลยไปเลยรู้แล้วรู้แล้ว
พี่นิดวางแถบพี่
กักอยู่กักอยู่
ทำได้อ่ะ
พี่นิดวางแถบ
กักอยู่กักอยู่เล่นเลยเล่นเลย
ระวังลินดิสนะ
มันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้ว
ไปพี่
ได้นะบอกได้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 
คาเฟ่ได้นะ คาเฟ่ตายนะ
โดนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนตัวใกล้ก่อนกลางกลางกันตีหน่อยสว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 ยเข้าไปเข้าไปลีดิสลีดิส
ผมตันได้ผมตันได้
เป้าหมายลีดิสสวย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 พี่ตกตาย
ตายตายตาย
แล้วพี่
สวยสวย
ตายตาย
สวยสวยสวย
สวยสวยได้หมด
มันจะเคลียร์คลิปกลางพี่
เริ่มมาเลย
เดี๋ยวกลางเล่นต่อได้นะว่อนเดี๋ยวยาวข้างล่างเพราะว่ากูค้ำไว้อยู่
ไปเคลียร์บนนะผมไปเคลียร์บนนะผมไปเคลียร์บนนะผม
ตึมโอ้ย
ปัดหนึ่งแล้วว่ะ
นี่
ใช้ท่าปัดไปทีหนึ่งแล้ว
คลิปกลาง
ได้ป้อมนะพี่ได้ป้อมนะ
คลิปซี
ปวดไม่มีแผนได้พักเสียงว่า
เอาไปเอาไปเอา
ใช้กลางวะ
ไม่มีแผนได้พัก
ได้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 
ได้ครับ
สวยคุ้ม
ได้ได้
เดี๋ยวมันจะขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้น
มันเกิดแล้วนะมอนจะ
ได้ได้
ได้อยู่ได้ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหววะ ไป
เออมันมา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 
เดี๋ยวดักฆ่ามันก่อนก็ได้ เอาดิเข้าลีดิสนะเข้าลีดิสนะสวยสวยสวย สวยสวยเอาได้หมดได้หมด
แตกแตกครับ
กบตาย
เออเลย
สวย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 ตาม
บับแดงบับแดงครับบับแดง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 
แล้วเหยียบซ้าย
ได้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 ต่อได้เหรอต่อได้ต่อได้ต่อได้เอาดิ
โอเค
มันหนีไม่รอด
เตะเตะเตะอยู่เตะอยู่
เพื่อนเพื่อนมาต่อเลยเพื่อนมาต่อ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 
แตกแตกแตกครับ
สวย
ได้ครับแตกแตกแตก
สวยตั้น สวยสวย เอ้ยตาลแม่งเอาว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง
อะไร
บูมันจะขึ้นบูมันจะขึ้น
ชิว
พี่ไม่ไหวแล้วมอนต้องออกแล้วเออมันไม่เกิดอะเล่นได้ล่าง เกิดตัวนึงนะเกิดลีนิดอะ
เดี๋ยวได้ผมเลยนะผมวาร์ปกลับมา
เกิดสามแล้วว่ะ
อืมออกแล้วออกแล้ว
มีมังกรเล็กนะ อยู่บนอะอยู่บนสาม วิ่งผ่ามาหาบูละมันเอาบูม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 มันเอาบู
มันลงเอา มันลง ลิกเตอร์ขึ้นบนลิกเตอร์ขึ้นบน
ผมขอบัมแบบนี้ก่อน
เอาเลยเลยเลย มันเอาบูอยู่
โอ้ย
เนี่ยอยู่ในพุ่มเนี่ย มาส่องดูว่าเราเปิด dark หรือเปล่า
วิกเตอร์อยู่บนนะครับพี่
จะสลับไหมครับพี่
เรามานั่งคุยกันชิว
สัตว์ เดี๋ยวรอไอ้มอนคุมมังกรแล้วมาคุม dark ต่อก็ได้เดี๋ยวรอไอ้มอนเปิด dark เราแบบเล่นเล่นไปก่อน
ล่างยังไม่มีคนทำนะ
เอ้ยไม่มีใครไปทำเว็บบนเลยทำเว็บบนดิ
ให้เจทำเรียบร้อยไปเจเนี่ยลินดิสมันอยู่แถวๆนี้แหละมันไม่ไปไหนนะมันก็เปิดตีละกบเปิดตีละกบเสียตี
พี่ก็จะ
กบเสียตีละ
ตันหน้าไม่
ลินดิสมาดูว่าเราจะเปิด dark หรือเปล่า
กลางกลางกลาง
บ้าเหรอ
เปิดได้เปิดได้เปิดได้
เสียตีไปแล้ว เห็นปะมันยังดูว่าเราจะเปิด dark หรือเปล่ายังไม่ไปไหนทีเรียมันไปแล้ว
ไม่ได้ดิมาแทงหน่อยดิมาแทงหน่อยพี่เจพี่เจ ใครก็ได้ใครก็ได้
ไปแทงหน่อยไปแทงคนนึงไปแทงคนนึงเลียมันเกิดอะลินดิสมันต้องไป ไม่ต้องเล่นนะข้างบนอะข้างบนลงมานะลงมาช่วยนะ
ยื้ออยู่พี่ยื้ออยู่
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
มันมาแล้วอะ
เคลียร์คลิปแล้วผมเคลียร์คลิปแล้ว
โดน
เดี๋ยวเล่นฝั่งนี้ดิ
ยังไง
ตายตายพี่เจพี่เจ
ลิกเตอร์ก็ต้องเคลียร์บน
เล่นได้เนี่ยทางขวาทางขวา
มาเลยเด้มาหน่อย
ลิกเตอร์ขึ้นไปเคลียร์บนพี่เล่นได้เดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้
มันถอยไปหมดแล้ว
จริงไหม
กลาง
อะไรเงี้ย
เฮ้ยเล่นติดตันได้
เฮ้ยสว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 ยเขาเลย
อุ้ยเชี่ย
สวย
เอาวันเอาวัน
ตีกอล์ฟ เย้
เว็บกลางเว็บกลาง
กลางกลางกลางได้พี่ผมไม่ให้มันเคลียร์คลิปอะ
ผมเปิดไม่ได้นะพี่ผมโดนนะผมยังเปิดไม่ได้เลยเราคลิปเข้าเราคลิปเข้า
กันแล้ววะ
เอ็ดดิฟนะพี่
ห้าวิห้าวิห้าวิมีตันห้าวิมี
พี่มา
ดิดิมันกดเกิดแล้ววะ
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ผมกลับนะพี่ตั้มผมกลับนะพี่ผมกลับ
เออ
เลี้ยงมังกรให้ตีป้อมนี้ก็แล้วกัน โดนยก
ได้พี่
เฮ้ยโลมาเลยโลมาเลย
สวยครับ ได้ ได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้ว
จะแตกแล้วสวย
ทำไว้ก่อนทำไว้ก่อน
กำลังไปพี่
คน
เดี๋ยวทำเว็บบนให้เดี๋ยวทำเว็บบน
เป็นกลางเข้า
ตรงกลางไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ปล่อยให้ด้านข้างเคลียร์ไหม
เนี่ย เนี่ยเสียง
มาดิมาดิเล่นต่อดิเล่นต่อดิ
ที่ผมทำล่างส่วนนะ
กลางกลางกลางไม่ใช่กลางอะ
แต่พี่ตั้มบอกไม่ต้องเคลียร์
ดันมาดันกลางมาด้วย
ไม่รู้จะเข้าสองทางจะขึ้นยังไงนะ
ใช่มันต้องแบบให้เข้าสามทางต้องดูตูเว็บข้างอ่ะที่บอกว่าเวลาเคลียร์ ให้มันชนกันแล้วเข้าสามทาง
อย่าออกมากันอย่าออกมากัน
ได้นะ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 
เดี๋ยว
กลางกลางเข้ากลางเข้าพี่
เอาใครทำจังหวะก็ได้ตอนนี้ใครทำจังหวะก็ได้
เข้า
เอาคนเอาคนเอาคน
เอาคน เอาหน่อยเอาหน่อยแทงให้อยู่ ได้หมด
ป้อมก่อนพี่ป้อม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 
ต้องตีป้อมวะต้องตีป้อมวะไม่งั้นเพื่อนเข้าไปเล่นไม่ได้วะ
อุ้ยเชี่ย
ไม่คือเมื่อกี้ไม่ได้เปิดจอ
ได้ปะเฮ้ยเนี่ยจะตายวะห้าวเกิน
นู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 
เอาแม่งดิ
โอ้โหเหี้ยไม่ทัน
เอ้ย
โดนตัน
นู
โอ้ยเหี้ยแพ้วะเนี่ยไฟเนี้ย
ภาพในหัวออกมาแล้วเมื่อกี้ แต่มันไม่ออก
เอาไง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 เรา
โอ้โหไม่ดีเลย
เอ้ยตาย
โดนเฮียอะไรตันนะเนี่ยโดนยกเงือ
เกมแล้วเรา สมัน
หายไปเลย
48 วิดักเกิด
ได้อยู่
คือ
มีคลิปกลาง
ใช่อยู่พี่
เอาอยู่มันเฝ้าอยู่
อ่ะดีเลยอย่าหลุดเดียว
ไปตัดบูเลยพี่
โอ้ย
เลยขึ้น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 
เย็น
ไปไปไป กบมันไปนะระวังนะระวังโดนดักนะ คาเฟ่ไปละ
เอาลิกเตอร์อันติลิกเตอร์ล่างอันติครับ
เหลือป้อมกลางป้อมเดียวละ
เรารัก
กบลงล่าง
รอดังไหมพี่
เรารัก
เราดักก็ได้13วิ
เอฟกลางเข้านิดหน่อย
ต่อมันไม่ออกได้นะถ้าจะได้คือจบได้เลยอ่ะ
อุ้ยเหี้ยอะไรอย่างวะ
เฮ้ยผมมีฟิกครับพี่ผมมีฟิกนะ
นี่ก่อน
เอาวิดักดักก่อนเนาะ
ดัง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 
ดัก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 ไป
มีอันตินะ
ไปคุมกลางคนหนึ่งเออคุมกลางคนหนึ่ง
ลองเคลียร์กลางก่อน
ตอนนั้นมันแปลก
กลางนี้ป่ะนี่กลางนี้ป่ะ
เหตุการณ์เลย ไม่มีอะไรแล้ว ดันด้านข้างเข้าไปด้วยให้มันเสียเอ้ยเฮีย
เดี๋ยวผมเค ลียร์บนด้วย
ไม่ได้รอพี่เจเปิดตีได้พี่เจเปิดตีได้นะ
ไอ้ห่านี่แม่งโคตรลึกเลย
ๆเออพี่เซฟเลย
โอ้โหไม่เคลียร์มัน
โอ้โหเยี่ยมแม่งเข้าเลยว่ะเข้าดีแหลกกูเลย
ไม่รู้กูไม่รู้
โอ้โหตายหมดปะเนี่ยเราอ่ะไอ้มอนเอาป้อมได้ปะ
โอ้ได้ตัวเดียวพี่
ไม่ได้เฮีย
ไป
เออ
โอ้โหแตกหมดว่ะ
โอ้ยเหี้ยแตงหมดเลย
โดนสวนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
มอนถอยเลย
โอ้ยเหี้ย
เพราะว่า
ตายหมด
เหี้ยวิญญาณ
ไม่จบไม่จบ
ไม่เมื่อกี้อ่ะพวกมึงอย่าเพิ่งเข้าดิกบมันจะรวบต้องรอกูก่อน
ฟิกโทษโทษโทษ
ใจร้อนอ่ะแบบมึงต้องเปิดอันติ ข้างๆเลยเจ็ด แผลปะเนี่ยไอ้เหี้ย
จบปะวะน่ะไม่จบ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 
เมื่อกี้ผม
โอ้ถ้ามันแทงก็มีสิทธิ์อ่ะ
ไม่จบพี่ไม่จบ
เออได้ป้อมใน ได้ป้อมใน
ไม่ได้ด้วยนะพี่เจเกิด
ไม่อยากเสีย
รับรางวัล
เออสวยสวยสวย
พี่เจโดนรวบเมื่อกี้จบเลย
ไม่คือไอ้เจดอ่ะ
เออคลิปเข้าบ้านมัน
มึงต้องอันนี้เลยมึงต้องคิดไว้ก่อนว่ากบมันจะพลิกมึงเมื่อกี้มึงไม่คิด
โอเค ไม่คิดอะไร เขาบอกผม
อยู่ดีเดินแบบงั่งงั่งงั่งเข้าไปเลยเมื่อกี้โอ้โหโคตรหา
คลิปมันเข้าเลนเดียวแล้วพี่
มันอัดหน้าดิอัดแป๊บเดียวมึงก็ตายแล้วมึงเปิดอติอัดมัน
โอเค
โอ้เอาทำ
ไปเลยมึงไม่ต้องอันนี้
นี้ก่อนนะนี้อ่ะ
คาเฟ่อยู่ขวาครับ
มาบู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 คุมบูมันได้นะ
ที่เห็นที่เห็น อันนี้ก็อยู่กบก็อยู่นะ
เอ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่มาดิมาดิมาดิ
ใจเย็นนี่
ได้เนี่ย
ได้
เอาเดคิกซี่ก่อนคิกซี่ก่อนคิกซี่เอาคาเฟ่อะคิกซี่เอา
เอากบเอ้ย
อยู่ข้างหลังกบอยู่ข้างหลัง
คาเฟ่อะ
คาเฟ่คาเฟ่ก่อนคาเฟ่ก่อน
เออสวย เอาหน่อยหน่อยใครให้กูหน่อย สวย
พี่
เรนดี้ตี
ตาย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 ใครหน่อยใครหน่อยอู้ตายเนี่ยตายแล้ววะ เล่นได้ปะเล่นได้ปะตัวไอ้มอนอ่ะมันจะฆ่าหมดแล้วสวยสวยหมดเอาหมดสวย
แตกแตกหมดแตกหมดแตกหมด
โอ้ไม่ไหวแล้วพี่
ขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้นกลางเลยพี่
เดี๋ยวเรนดี้ตัวเดียว
ไม่เป็นไรจบแล้ว ทีนี้ตัวเดียว
นะ
ให้มันมา
มันทำอะไรไม่ได้
ให้มันมา
สวย
เกิดนะ
เกิด
จบแล้วจบแล้ว
ให้มันมา
เกิดครับ
ตายแล้ว จบสวย อ่านเมื่อกี้
สวยสวยสวย
อืม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ช็อตเข้าป้อมไปหน่อยรีบร้อนช็อตเข้าป้อมไปหน่อย ข้างบนน่ะเข้าไปแล้วมันไม่มีคนตีป้อม
แต่ว่า
ได้ไปแล้วแบบ เหมือนว่าได้ไปแล้วแม่งไม่มีตัวตีป้อมช็อตตรงกลางก็ ไม่ได้ได้แต่ว่าแม่ง
มันเปิดก่อนใช่ไหม
มันเปิดก้อนต้องระวังกว่านี้อ่ะไอ้จิตอ่ะมันยื่นหน้าเข้าไปไงพอมันเห็นปุ๊บมันก็
โอเค
flicker รวบดิไอ้กบกับลิกเตอร์เข้ามาก็ตายแล้ว
ก็สรรหาเพลง
สองตัวเท่านั้นแหละ damage มันแรง
เดี๋ยวเพลงช่องพี่เพลงช่องพี่ นี่เกมเธออยาก
เกือบไปแล้วนะเกือบพลิก